ติดตามมิติด้านความมั่นคงที่เชื่อมโยงกับการบริหารราชการแผ่นดินของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้เดินทางลงพื้นที่อำเภอน้ำยืนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะไปตรวจเยี่ยมดูสถานการณ์บริเวณชายแดนพร้อมให้กำลังใจกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะและวันนี้ยังเป็นครั้งแรกนะคะหลังกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกไทยกับอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาหลุดออกมาแล้วไปพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สองของไทยวันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางก็รอต้อนรับค่ะโดยมีการรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กำชับให้กำลังพลปฏิบัติงานอย่างเต็มที่และดูแลความมั่นคงอย่างแข็งแกร่งนี่คือภาพบรรยากาศช่วงหนึ่งนะคะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปที่ฐานปฏิบัติการมรกตซึ่งก็เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนสุรนารีกองทัพภาคที่สองซึ่งก็มีบทบาทสำคัญค่ะในการรักษาความมั่นคงชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาก็ไปเยี่ยมมอบสิ่งของให้กำลังใจกำลังพลรวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับจุดพิพาทระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองนะคะก็รอให้การต้อนรับพร้อมร่วมรับฟังบรรยายสรุปแล้วก็ประชุมหารือถึงประเด็นด้านความมั่นคงโดยเฉพาะมาตรการดูแลชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุด นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งอดทนแล้วก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้กองทัพกำลังทหารพร้อมหมดแล้วในการดูแลประชาชนจึงไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงรวมถึงได้พูดคุยกับแม่ทัพภาคสองเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆฉะนั้นจึงไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยและแน่นอนว่าไม่อยากให้มีใครเกิดความรุนแรงขึ้นยืนยันว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่จะต้องรักษาทุกชีวิตทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะในการเจรจาสันติภาพ สำหรับการเดินทางไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการมรกตที่อำเภอน้ำยืนของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์คลิปสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหลุดออกมาซึ่งก็มีการพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สองก็ถือเป็นการพบกันครั้งแรกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้แต่ว่าในวันที่คลิปหลุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการโทรศัพท์ไปทำความเข้าใจกับท่านแม่ทัพภาคสองแล้ว หลังจากการลงพื้นที่ค่ะนายกรัฐมนตรียังเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก และก็ X เพิ่มเติมในระบุข้อความ การเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนได้เห็นถึงความเข้มแข็งทุ่มเทและความเสียสละของทุกท่านที่ร่วมกันทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติด้วยหัวใจที่แน่วแน่ทราบดีว่าทุกก้าวย่างของปฏิบัติงานนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศระยะทางที่ห่างไกลจากครอบครัวและคนที่รักแต่ทุกท่านยังคงยืนหยัดอย่างไม่ย่อท้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยและดูแลความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มกำลัง ในนามของรัฐบาลขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงและขอยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งกำลังพลทุกท่านพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมั่นใจและเต็มกำลังขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจที่ดีและปลอดภัยในทุกภารกิจขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกความเสียสละที่มอบให้กับบ้านเมืองของเรา ก่อนหน้าการลงพื้นที่นะคะนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ด จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาประกอบไปด้วยจังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์เพื่อพูดคุยในเรื่องของชายแดนและการรับมือสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยหลังมีการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนทำงานเพื่อประชาชนอย่างเข้มแข็งพร้อมมีข้อสั่งการว่า ให้ดำเนินการเรื่องของหลุมหลบภัยและบังเกอร์อย่างมีคุณภาพเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนอกจากนี้ยังได้หารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในเรื่องกำลังคนและยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ยังมีไม่เพียงพอขอให้กองทัพเนี่ยช่วยดูแลให้มีความพร้อมเพราะหากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นจะต้องมีความพร้อมในการรักษาชีวิตของทหารตามแนวชายแดนด้วย นอกจากนี้ก็ยังขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัดนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนตามแผนพิทักษ์พื้นที่ให้เตรียมความพร้อมทุกๆอย่างค่ะทั้งโรงพยาบาลบุคลากรควบคู่กันไปกับเรื่องของการดูแลและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบภัยคุกคามด้านความมั่นคงของประเทศที่ยังคงมีการทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องและหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งตำรวจทหารรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างก็ช่วยกันในการสกัดกั้นไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยได้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ